สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ ว่างไหม
ว่าง
ว่างแล้วทำไมไม่ไปหาอะไรทำ เมื่อกี้คือเราวะที่แอบมองพวกพี่
ใช่ครับ ใช่
ใช่เหรอ รู้จักช่องพี่ปะ
รู้จัก รู้จักครับ
รู้จักพี่คนนี้ปะ พี่คนนี้ชื่ออะไร
เขาชื่อโปโกโลครับ
อะไรนะ เรามาจากโรงเรียนอะไรครับ
อัสสัมชัญครับ
บางรัก
ไม่
อาสามทน
ไม่ ไม่
ระยอง
ไม่
อัสสัมชัญ Primary College
ไม่ใช่
มาจากอัสสัมไหน
อัสสัมแผนกประถมครับ
มันต่างกันยังไง
ไม่รู้ครับ
พูดเกริ่นประถมอย่างนี้ เราอยู่มอะไรครับ วันนี้มาทำอะไรที่สยามครับ
มาเล่นครับ
เล่นเล่นเบื่อยัง
เบื่อแล้วครับ
อยากได้ขนมไปกินปะ
อยากได้ครับ
ขนมอะไร
โปโกโล
เราได้ติดตามช่องโปโกโลหรือเปล่า
เออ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 
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับทุกคน มีใครจะกดติดตามเป็นคนแรกครับผม ติดตามหมดแล้วครับผม3คน เอาชื่ออะไรครับ
ชื่อไทม์ครับ ชื่อกล่องครับ เทมครับ
ปะตามพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปเอาขนม อย่าไปบอกใครนะว่าพี่แอบให้อะหนึ่งสองสาม
โปโกโล
มีเสียงแค่นี้ใช่ไหมเด็กอัสสัมอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค